สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ ห้าสิบสาม ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ เชียร์ไม่ขึ้น นักร้องสาวประกาศชัดไร้ทายาทไม่เหมาะการเป็นแม่ ตอนนี้นักร้องสาวนิวนภัสสรยังคงโฟกัสกับการเป็นคุณแม่เต็มตัว ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาลุยงานคู่กับเพื่อนซี้ จิ๋วปิยนุช ซึ่งเรื่องนี้สาวจิ๋วบอกว่าตอนนี้ต่างแยกกันไปโฟกัสกับ part ส่วนตัวของตัวเอง เข้าใจแฟนๆเรียกร้องเพราะทั้งคู่เหมือนเป็นเงาของกันและกันไปแล้ว ส่วนเรื่องส่วนตัวสาวจิ๋วตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าชีวิตนี้ไม่คิดมีลูก เพราะคิดว่าตนเองไม่เหมาะกับการเป็นแม่ ด้านแฟนหนุ่มเอียงทวีสินก็เห็นตรงกัน มองการมีลูกต้องเสียสละหลายอย่างรวมถึงเรื่องงาน ทั้งจิ๋วและเอียงต่างชอบทำงานทั้งคู่เลยเห็นตรงกันเรื่องนี้ แม้เพื่อนซีอย่างนิวจะเชียร์ตลอดแต่ตน shot feel เพื่อนตัดขาดแรงเชียร์ยังไงก็เชียร์ไม่ขึ้นแน่นอน